ดิฉันทิติมากัลยาวานิชผู้ดำเนินการแถลงข่าวโดยสำนักงานส่งเสริมการจัดไทย ไมซ์ Connect และสำหรับผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม ไมซ์ สื่อมวลชนที่ลงทะเบียนก็ผู้ใช้บริการจะเข้าถึงอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะเราจะปลอดภัยประชุมเมืองไทยปลอดภัยกว่าใช่ไหมคะเพื่อเป็นกระตุ้น
ค่ะ
จะได้ถ่าย
การจัดกิจกรรม ถ้าจัดกิจกรรมในกิจกรรมการประชุมให้งบประมาณนะคะ ไม่น้อยกว่ากลุ่มละสามสิบคน
อ่ะล้างมือล้างมือถูกต้องยังไง
จัดหนึ่งวันนะคะ
เธอไม่เล่นละพอ
ถ้าจัดอย่างน้อยสองวันหนึ่งคืนเนี่ยเราให้การสนับสนุนในการเดือน แล้วก็มันเป็นการกระตุ้นให้เกิดการจัดกิจกรรมจริงๆแต่ละภาคแต่ละจังหวัดที่เคยเยอะมาก แต่โรงแรมไหนก็ตามที่มีห้องประชุม
เดี๋ยวเล็กแป๊บนึง
นี้เราไม่ได้รับลงทะเบียนที่อื่นการของการขอรับการสนับสนุนตรงนี้เนี่ยก็จะให้ประกอบการในแพลตฟอร์มนี้นะคะแล้วก็ลงทะเบียนใช้ซึ่งเราจะมีการประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีการบอกกล่าวในการลงทะเบียนที่ไทยไมซ์คอนเน็ก
อ่ะแล้วเหยียบเลย โอเค
แล้วก็รวมไปถึงช่องทาง Facebook นะคะไทย ไมซ์ Connect ยังมีโอกาสได้ลุ้นรับของรางวัลติดไม้ติดมืออีกด้วยโดยที่รับชมอยู่แล้วยังไม่ได้กดไลค์หรือว่ากดติดตามต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วยังไม่ได้ติดตามเนี่ยก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นรับเครื่องฟอกอากาศเพราะว่าตอนนี้ดูครั้งนี้ขอบคุณไปยังทางด้านของ ที เซ ด้วยที่จัดกิจกรรม แล้วก็โครงการดีๆรวมถึงระบบไทย ไมซ์ Connect นะคะที่จะช่วยเพิ่มรายได้ขยายช่องทางการตลาดแล้วก็รวมไปถึงผู้ใช้ระบบนะคะเชื่อมโยงธุรกิจ ไมซ์ อันนำไปสู่ความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจแล้วก็ไทย ไมซ์ Connect รวมไปถึง Zoom ด้วยนะคะและในวันนี้ภาคตะวันออกนะคะจังหวัดชลบุรีแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านและขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพดีแข็งแรงสวัสดีค่ะ
โอเค
สามารถทำให้ทั้งผู้ประกอบการเองรวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะมีช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารต่างๆด้วยเพิ่มรายได้ค่ะขยายช่องทางการตลาดโปรโมทธุรกิจนะคะทั้งหมดนี้
ค้างไว้ก่อน ปล่อยเลย ไม่ต้องเหยียบค้างเออ
มีเว็บไซต์ทั้งหมด สองพัน ล้านเว็บไซต์ทั่วโลก และการทำงานนี้ธุรกิจของเธออยู่ที่ไหนและใครจะหาเธอเจอบ้าง ไม่ว่าน้ำปิงจะมีธุรกิจ
ตาก็อยู่ค่อยมากลับบ้านแล้วอะ